สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่งค่ะ วันนี้พาโดมไซส์ใหญ่นะคะ จากแบรนด์ Michael kors หรือ MK มาฝากกันค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ แบรนด์ Michael kors หรือ MK เนี่ยเขาทำกระเป๋าออกมาหลากหลายแบบมากๆ วันก่อนนั้นแพ้แนะนำตัวโดมมินิไปแล้ว 9 นิ้ว ตัวนี้เป็น 12 นิ้วครึ่งนะคะ ถามว่าใหญ่ไหม เดี๋ยวแพ้พยายามถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูทุกซอกทุกมุม ทุกการใช้งานทุกฟังก์ชัน แล้วให้ทุกคนตัดสินใจกันเองนะคะ ว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่า ส่วนตัวแพ้เป็นคนโครงใหญ่ เมื่อใช้กระเป๋าขนาด 12 นิ้วใบนี้เนี่ย เราก็รู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้ใหญ่นะ สายสะพายยาวที่ให้มาเนี่ย เราสามารถปรับระดับได้นะคะ ในภาพที่เห็นเนี่ยแพ้ใช้แบบสะพายไหล่ ถ้าเราใช้แบบ crossbody มันอาจจะดูสั้นไป แต่ว่าสายของเขาเนี่ยเราสามารถปรับได้อีก ไม่ชอบใช้สายถอดเก็บค่ะ ใช้แต่ตัว Top Handle ที่ให้มา ตัว Top Handle ที่ให้มาจับกระชับมือ คล้องแขนได้ อันนี้คือข้อดีของกระเป๋าใบนี้นะคะ ถามว่าน้ำหนักล่ะคะ น้ำหนักไม่หนักค่ะ เป็นหนังแคนวาส อีกหนึ่งข้อดีของเขาแล้วนะคะ น้ำหนักเบา ทำความสะอาดก็ง่าย ฟังก์ชันการใช้งานเหรอคะ โอเค มีปุ่มกันเปื้อนให้ด้านล่างไปวางตรงไหนก็มั่นใจได้ ภายในเป็นช่องโล่งๆ มีซิปในอีกหนึ่งซิป กรณีเราต้องการ safety กระเป๋าสตางค์ใบยาวแบบซิปรอบที่เราคุ้นเคยกัน 7 นิ้วครึ่งใส่ได้ไหม ใส่ได้ค่ะ โทรศัพท์ใส่ได้ทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกขนาด กระเป๋าสตางค์ใบยาวอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ สามารถใช้งานหยิบจับได้สะดวก ถูกใจชอบใจซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบแล้วอย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลต่างๆ คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ มีอะไรมาฝากกันอีก